มาดำนาครับดำนา ปีนี้มีดำครับ ตาเดียวนะฮะ กำลังรายกล้า สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน คลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ทุกคนมาดูครับมาชม คลิปดำนานะคลิปดำนานะฮะ นี่น้องแนนครับน้องแนน Channel ดำนะครับ ได้กล้าเรียบร้อยถอนเมื่อเช้านะครับผมถอนเมื่อเช้า น่าจะเอากล้ามาลงน่าจะเกินแล้วเยอะ กล้าอยู่ทางโน้นนะฮะ ยังไม่เริ่มนะครับ กล้าเยอะหรือเปล่า เริ่มดำแล้วนะครับจะเริ่มดำแล้ว แข็งนะ ไม่มีโคลนไถเสร็จก็คราดเลย พี่น้องนะครับพี่น้อง คนนี้น้อง คนนี้พี่ ลูกชายไม่ยอมใส่หมวกนะครับ เป็นตาที่ ใส่ข้าวหอมปทุมนะครับ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยว แค่นี้ฮะ นกมันจัดการก่อน พอดีมีกล้าก็ตัดออก เอามาดำนะฮะ ดำมาไกลแล้วดำมาไกลแล้ว สองคน น้ำเยอะนะครับเปิดไม่ได้ แข็งครับแข็งเกี่ยวไม่ได้ ไม่มีโคลน <laughs> เกือบพ้นแล้วเกือบพ้นแล้วดำ เกือบเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้ว ผู้ชายไม่ใส่หมวกนะครับร้อน เขาปิดตูด <laughs> เขาปิด ไหวไหม <laughs> เงียบ วันนี้พาพี่น้องทุกคนมาดำนานะครับ ดินแข็งนะครับ ดินแน่น ไถเสร็จคราดแล้วมันแน่น คำสุดท้าย เสร็จแล้วก็ขึ้นแล้ว ปูอะทำไมไม่โชว์แล้ว เป็นยังไงดำนา อันนี้หญ้าด้วยนี่ใช่ไหม หญ้าขาว ไม่รากใหญ่เลย หญ้าเลยหญ้า เหมือนข้าวนะ เอาไป ไม่ต้องดำหรอกมันจม มันลึก ไปดำ ดำมุมนู่นก็ได้ มันสั่น มุมนู่น นู่น
ยานี่นะ
มุมนู่นนะมุมนะ เอาเฉพาะในมือนะที่ถือไปนี่ไม่ต้องถือหรอกนั้น จมครับหาที่ใหม่ ตรงนี้นะไม่จมเอาไป ดำดำดำ อุปกรณ์นะครับอันนี้โซลาร์เซลล์ รถไถ ขอบตรงนี้อีกนะครับขอบคันนารอบนี้ รถไถก็ต้องอยู่บนนี้ ครับขอขอบคุณทุกคนนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชม วันนี้พามาดูคลิป ดำนานะครับ พากันดำนานะฮะวันนี้ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับกับช่องวินัยสุทธิด้วยนะฮะ ช่วงนี้ก็มีแต่การเกษตรเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ขอให้ มีความสุขทุกท่านนะครับ ปลอดภัยจากโรคระบาดนะฮะ ปลอดภัยทุกคนนะครับสวัสดีครับ